สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ่าวเพชรสิพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้ ไปแกง พี่ตุนนะว่าเราอยากกินแกงหน่อไม้เหมือนกันครับผม พี่ตุนอยากกินแกงหน่อไม้บ่าวเพชรก็สิมาหา หน่อไม้อยู่ป่าหม่องเก่าเนี่ยนะมันจักมันสิมีบ่พี่น้อง ป่าที่เคยมาหากับน้องมนต์นะครับ ป่านี้เป็น ก่อไผ่ที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติข้างทางนะพี่น้องเด้อย่างหาเบิ่ง หน่อไม้ถุงมันก็มีอยู่แต่ว่าบ่าวเพชรอยากให้เย่แล้วกินหน่อไม้แบบสดๆไหมแบบหน่อไม้จากก่ออะไรมันยังกี่ครับ ไปเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องมันก็มีอยู่แต่มันก็อยากเง่าแน่แล้ว เห็นว่าแต่ก็เอาได้เอายอดมัน ย่างเบิ่งก่อน นี่เนี่ยมีอยู่เห็นบ่ มีอยู่พี่น้องเดี๋ยวมาเป็นหักเอาก่อน นี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เง่าเลย อืม ตรงนี้ อืมพอดีแกงเลยท่อนหนึ่ง ได้สองเราพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นปลาไปหมดเลยเด้ น้องใหม่คือน้องข้างทางไปเลย นี่พี่น้อง อ้อยแล้วครับ นี่ นี่เห็นบ่เนี่ย นี่ มาคนเดียวเพราะว่าน้องมันก็เฮ็ดธุระอยู่ นี่พี่น้องเห็นป่ะ อ๋อ อ๋อ เสียงดังฟัง นี่เราพี่น้อง ช่วงนี้หนาฝนก็ทีไรเห็นป่ะ ทำไมหวก อืม อืม ยาง <laughs> ยางตกหลุมเกือบขาดพี่น้องโอ้เดี๋ยวทิมแล้วครับนี่ ตายตายตาย มาหน่อไม้เที่ยวนี่เกือบขาด มีวะพี่น้อง เดี๋ยวเกือบคู่นี้ทีมเราพี่น้องเลย สามเราคู่ชีวิตว่าเบ็ดพี่น้อง เง่ามาแล้วครับ เออเขาเดี๋ยวเง่ามาแล้วมาตอนนี้พอดีงามตอนมาเอากับน้องกบนะ นี่ เง่าก็ไตหยอดมัน ใกล้จะพ่อแก่งแล้วพี่น้องเลย พี่น้อง มาเป็นมาเบิ่งก่อนนี่ใส่ตื้มกันครับผม มีบ่ แต่เก่ามันก็มีตลอดนะอันนี้เป็นหน่อไม้แดงนะเขาเป็นหน่อไม้แดงพี่น้องนี่เดี๋ยวมีอยู่เห็นบ่ นี่มีเอาไปตื้มกัน ว่าพากัน คนที่พากันเฮ็ดกินซุ่มกันหลายคน นี่เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง อันเดี๋ยวเห็นบ่ เห็นบ่ยุงในแล้วว่าเป็นหมุนเขาไปเอาก่อน นี่พี่น้อง นี่อีกอันหนึ่ง อันนั้นมันนั่นอยู่ในพวด มันต้องมีเสียมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่าวเพชรนั่นมาแต่มือเปล่า นี่ เสียงดังฟังชัด นี่พี่น้องได้นอนนี่ก็พอแล้ว เปลี่ยนมาเอาเป็นนอนนี่พอ เห็นบ่เนี่ยนอนบักใหญ่เลย ให้นางมนต์ไปเฮ็ดแกงตื้มกัน เห็นบ่เบิ่งดีๆนี่โอ้ย เห็นได้พี่น้อง นี่ จัดการกันเลยเฮา นอเดี๋ยวจบปาประสัน ฟังเสียง เป็นไงพี่น้องมานะ นอใหญ่ อึ๊บ โอเคครับผมหอดเฮียนแล้วครับ ผลงานบ่าวเพชร เฮ้ยเท่านี้ก็พ่อกินนะพี่น้องเลย อันนั้นก็เยอะใบยานางเขาเป็นบริไทยตอนออกมา
แกงกินตอนเที่ยง
อืม
พี่น้องจ๋า
เอาวันนี้สาวมนต์สิมาปอกด้วยครับวันนี้ครับ
ผักอะไรแซ่บแท้ได้ในน้ำไม้หวกนะพี่น้องจ๋า
เออมันหวาน
เอาออกก่อนนี่
เอาโอเคครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะแผนกปอกค่ะแผนกหาไปหามาแล้วจ้าบัดนี้ อ่าเถอะ น้ำไม้หวกเลยนี่
พี่น้องเพิ่นมักจะเด้เห็นสาวมนต์ปอกเปลือกหน่อไม้นี่ครับ ปอกไปน้ำคุยไปน้ำเว้าพื้นคนไปน้ำมาแนวเพิ่นน่ะ
<laughs> เอาพื้นคนอยู่บ้านมันนี่เบ้าอยู่บ้านนะ
เออเว้าพื้นไอ้ก็มาหน้าโลด
เอ้ยพอกับลูกนี่น่ารำคาญพี่น้องจ๋าตื่นมากับเสียงดัง อืม แกงแซ่บแท้เด้อพี่น้องจ๋าหน่อไม้อันนี้ค่ะ
บ่าวเพชรนั่นตี ตั้งใจหาหน่อไม้สาวมนต์กระโดดไปรองเท้าขาดเลย เป็นเป็นบ้าว่ามีเกือบเลยวันนี้
มันมีปัญหาเดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่
อืม
เนาะ แกงแซ่บหน่อไม้หวก ไปหาอยู่ป่าอะไรนี่ฮะ
ป้าสมัยไอ้ปลูกไว้กับตู่ใต้น้อยเด้
ป้าที่เขา
<laughs>
ซื้อไว้
อืม
ซื้อขี้ดินไว้แถวนี้แต่น้อยๆค่ะ
แม่น
พอแล้วจึงได้เป็นคุณนายบ่อกุ้งเนาะ ย้อนว่ามีทีหลายพี่น้องจ้ะ
บ่มันเป็นมันเป็นหน่อไม้ขึ้นตามมันทางตามธรรมชาตินะพี่น้อง เขาขึ้นเองเขาเลย
คุณนายบ่อกุ้งหรือคุณนายบ่อขี้
มันก็มีชาวบ้านเขาเจ้าก็ไปหาอยู่หากินคือกัน พอเวียก็เห็นน้อยเขาเจ้าไปหาหาอยู่หากินเต็มอยู่อันนี้มันเลียมือเขาเจ้า หลุดลอดสายตาเขาเจ้ามา ไอ้ตุนว่าเราจะกินแกงหน่อไม้ บ่าวเพชรเลยสิทนได้ เห็นว่าเอี้ยอยากกันเป้าจัดหาให้นั่นแหละ อืม แนวมันบ่เกินกำลังเฮาเฮาก็จัดให้กันได้
ฝนกะเริ่มเบิดแต่ไรพี่น้องจ๋า
อืม
แห้งแล้งแล้ว
อืม
ฝนบ่ตกดีค่ะมื้อ
อันเมื่ออันบางอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มันจะมีหน่อไม้เนาะมัน มันมันฝนมาดีครับเนาะ
ฝนกระหน่ำเบิดอาทิตย์เลย
เออแม่นหน่อไม้มันเลยขึ้น ช่วงนี้ก็เริ่มมานั่นแล้วบัด
เริ่มโบรยแล้วค่ะ โบรยแล้ว แกงสดๆแบบนี้แล้วมันแซ่บ
ที่แรกยายตุนแล้วว่าเราจะแกงหน่อไม้ถุง อายเลยว่าโอ้ย
ไม่ไม่ทุ่งมันจะใส่
จากเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าแกงให้ถามว่าหน่อไม้เจ้าได้ไปแกงหน่อไม้ถุงเพิ่นว่าอายเลยว่าบ่ย เย่มาอยู่มาเล่นน้ำทางเทียนี่มากินหน่อไม้ถุง สิหาสดๆให้เลย
บ่มี ไม่ถุงเบิดแล้ว
เอาหน่อไม้ถุงก็มาดีตั้งหากอีก เออ
เอาให้ย่าเมื่อเดี๋ยวสมัยไอ้ข้อเพิ่นมามื้อน่ะ
เออ มาหาบ่าวเพชรสาวลาวบ่าวอีสานเนาะบ่ได้อึดแนวกินพี่น้อง
หน่อไม้
ก้าวย่างเขาป่าได้ได้โลด อืม
ได้กินอยู่เบิดปีดอกหน่อไม้
แม่น
แกงหน่อไม้ม่นนี่บ่แม่นเว้าดอกได้กินอยู่เบิดปีพี่น้องจ้า
ทำไมมันหลาย
หลายคัก
อันบ่ค่ายากมาหน้านี่โอ้ยเอามากองเป็นสามล้อ บ่ว่าว่าเด้อพี่น้องอีหลีกันว่าซาบ่เบียกับสาวม่วนกันว่าออกล่าเนาะล่ะเนาะอันนี้มันยากน้ำนองมาหน้าพี่น้องเอ้ย ย่านยุงกัดลูกย่านยังบ่มีผู้เอาให้
อันนี้เพิ่น ประตุนแล้วก็มือแล้วก็ไปเฮ็ดงานแล้วบ่บ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วพักพี่น้องแล้วบ่ค่อยแล้วเมื่อย
แม่น อืม
งานก็มีอยู่แต่ว่าค่ะเมื่อยอยากพักผ่อนเพิ่นก็ได้
ครับ
ก็เลยช่วงมีพี่น้องคนถามอยู่อันอันป้าตุ่นทำไมเห็นมานอนบ้านสาวมน
โอ้เรา เราพักผ่อนเนาะเรามาเล่นนำ
พักผ่อนแล้วก็อยากมาเล่นน้ำลานเลยมานอนอยู่พี่เลยทำไมแล้วก็บ่อยากเมื่อบัดขี้คร้าน <laughs> ก็เลยอยู่พี่ มาแรงกับเมื่อเลยพี่น้องมาแรงมือมือไปเห็นงาน พักผ่อนเจ็บแอว ลกหญ้าเสียหญ้าดูแลกับเจ็บแอว มาเอามาหน้าไปให้เจ็บแอวกว่าเก่าเลย <laughs> มานาไม่ได้ว่าจะเลี้ยงง่ายนะคะทุกคนเออสุดยอดของสุดยอด พี่น้องเห็นในคลิปซื่อๆแค่นั้นซื่อๆเด้อพี่น้อง หลังกล้องนี่โบ้ยจักอีหยังต่ออีหยังมานาหน่อยนะ เมื่อคืนนี่ก็ลูกไห้อยู่สามเถื่อจักไห้เอีย
เพราะว่ากินบ่อายหามาให้
โอ้ยพอแล้วไม่แดงบ่แกงเสร็จเด้อตรง อันนี้เอา
เอาอันนั้นก็ลอกไว้ให้เนี่ยไว้แต่ต้มกินกับเจียวกับเจียวบอง
แกงใส่น้ำไม้อันนี้
เออมันมันก็แกงต้นไม้นี่นะก็น้องไม้แดงปอกไว้พออยู่ต้มเป็นอันเลยเพราะว่าพอกินกับเจียว
ข้าวเบื่อยังไม่ได้มาเลยนี่เนาะ
เออ
มาข้าวเบื่อไว้เด้อ ปันไปรอติดตามกินแกงน้ำไม้น้ำมนต์เด้อพี่น้องจ๋า และบายบายจะน้อยจะน้อยพุ่นละเพื่อต้มเพื่อตำ ยานางก็มาให้พร้อมแล้วนี่แม่นหุ่นจักควมให้บางพี่น้องจ๋าให้กับบักแดงน้อยอยู่ตัวนี้
อืม
<laughs>
ขาแต่ผักขาล่ะเขามีใบผักขา
เอ๊ะผักคานี่บ่มีบ่เป็นหยังนี่มันไปเอาอยู่บ้านอันนั้น
แต่แง่เจ้าก็มีว่า
นี่ เดี๋ยวโทรบอกเอาแต่เอาอันผักขะแยงมาแต่เพื่อนเราก็ได้
โอเค
แต่เรามีผักขะแยง
ส่วนยอดบักอือเฮาก็บ่ได้อึด
ไปหนึ่งงามมาจ้ะ ปอกออกมามันจะมันงามได้
งามคือเจ้าของบ่ล่ะ
โอ้ยบ่ค่อยบ่ย่องเจะคล้าของดอกข่อยอายฟัง ข่อยอายย่องพี่น้องจ๋า
<coughs> บ่ บ่เพชรย่องเมียจะว่าไอเลย
อืม บ่ย่องเด้อค่ะเด้อบ่เกิดมาบ่เคยย่องเจ้าของว่างามหรือขี้ไล่ก็บ่ว่าทำสิว่าเจ้าของขี้ไล่ก็บ่อยากว่าเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้ขี้ไล่จ้ะมันก็พอเบิ่งอยู่ปะนะ <laughs> บ่ได้ย่องเด้อนี่พี่น้องจ๋า
<laughs>
<laughs> อี
เออ
ว่าให้คนสั่งกันนะ <laughs> ว่าแต่ก็จะคู่ว่าได้ผู้เดียวกันได้
มันสิติดกับสวนยางเลยเด้อันป่าหน่อไม้นี่นะ
เอาแต่คือบ่ไปกรีดยางซะล่ะ
เอาเขาเจ้าก็กรีดอยู่หั่นแล้วเขาเจ้าก็ฮ้องถามอ้ายเด้ล่ะ
เจ้าบ่สมัครงานอันเป็นอัน
เออ
พนักงานกรีดยางติ
โอ้ไอ้กรีดบ่เป็นไอ้บ่ถนัดทางนั้น เออ
<laughs> มันน่ะมันสิไปเป็นสาวสาวสวนกรีดยางไปหรอก
ถนัดไผถนัดมัน อ้ายถนัดที่สุดก็คือจับกล้องถ่ายมนต์กับลูกนี่แหละ
ดี
ให้ลุงให้ป้าเบิ่ง ไปกรีดยางไอ้บ่เอาดอกไอ้บ่ถนัด
โอ้ย
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเด้งานการของเขาเจ้าหลายผู้หลายคนงานการใดมันอาชีพสุจริตมันดีหมดนั่นล่ะ แต่ว่ามาเราก็ต้องเอาที่ความเราถนัดแม่นบ่ล่ะ อืม
คือมันน่ะถนัดอยู่บ่อกุ้งจ้ะก็เลย
เพราะมัน อืม เออ
เลยนอนอยู่ตรงในบ่อกุ้ง
บ่ว่าอาชีพใดในโลกใบนี้มันอาชีพ มันก็เป็นอาชีพหมดล่ะพี่น้องเลี้ยงเราได้ ขอแต่มันสุจริตเออ
อาชีพสุจริต
ดีหมดนั่นล่ะเพราะว่าสิกรีดยางเลี้ยงกุ้งเฮ็ดหยังก็สร้างเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีหมดขอแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อยู่สวนทุเรียนเด้อพี่น้องรวยเร็ว
แม่น
<laughs> ทุเรียนแพง
บ่เป็นยังมีความฝันนี่ว่าอาจสิมาซื้อ ที่ให้นางมนต์จักกัน น้อยๆส่ำห้องน้ำนี่นะให้เราปลูกทุเรียนจักสองต้นไว้ขาย <laughs> ในในปีหน้าปีเฮ้อ บ่เอาบ่ล่ะ เพิ่นสิขายบ่ที่ส่ำห้องน้ำเฮานี่นะ
โอ้ยยากแล้วค่ะข่อยที่เฮือนข่อยขอขายให้อะไรดอกขมังสัตว์
เออปลูกจักอันสองต้นพอเอาไว้เจ้าอีกห้าหกปีทั้งหน้าเจ้าได้ขายทุเรียน เออว่าอะไรไอ้เห็นไอ้เล่แล้วคนมาล่องกองเต็มสามล้อแล้วเรามาจากสวนเรามันบอกแล้วจะไปขาย
โอ้ มันได้ซื้อน้ำลามาไว้กินอ่ะ
เออ แต่ว่าคันสิเว้าอีหลีคันผู้ใด
มักล่องกองถือเด้อพี่น้องโลละยี่สิบบาท
คันผู้ใดมีเงินไปหาซื้อที่ไปปลูกทุเรียนในอนาคตก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะล่ะเนาะสุดยอดเลย
ใช่ ทุเรียนมันจะมันจะราคาแพงมากเลย
แม่น แม่นครับพี่น้อง
แต่มันต้องใช้เวลาหลายปีหน่อย
แม่น
โอเค พี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อว่านัวหัวมวนว่าหยอกซื่อๆละจ้าว่าหยังกระไดบ่ได้จริงจังหรอกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันตอนแกงเด้อค่ะเด้
เกิดมาชาติเดียวฮักกันแพงกันพี่น้องแบ่งปันซึ่งกันและกันครับผม
อ